ราศีกันย์ครับดาวศุกร์ร่างทองนะฮะในรอบปีนะฮะหรือรอบสุดท้ายของปีนะครับ ให้เงิน ให้โชคลาภ ให้โอกาสใหม่ๆ ให้เข้าของเครื่องใช้หรือทรัพย์สินสิ่งของนะฮะในช่วงขวบเดือนจากนี้นะครับก็คือตั้งแต่วันที่สี่ถึงวันที่ยี่สิบแปด พฤศจิกายนราศีกันย์ครับ ดาวศุกร์เนี่ยเพื่อนๆรู้ว่ามันเป็นดาวเงินดาวความรักดาวอะไรหลากหลายอย่างที่ ในมุมของความสุขความสบายใจนะครับหรือทรัพย์สินสิ่งของต่างๆในแต่ละช่วงเวลาเขาก็ให้คุณให้โทษหรือว่า ให้อะไรที่มันมีความสุขนะฮะแต่รอบนี้นะครับในช่วงเดือนนี้นะครับเพื่อนๆจำง่ายๆคือเดือนนึงนะครับ มันโฟกัสเรื่องเงินครับ มันโฟกัสเรื่องทรัพย์สินสิ่งของที่จะได้มานะฮะ ดาวศุกร์โคจรออกภาษาดาวเขาเรียกว่าได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีอยู่ในเรือนกระดุมพระคือเงินทอง เกษตรหมายถึงความ สมบูรณ์นะฮะ ต่อเนื่องนะครับแล้วมันเป็นดาวเงินก็แปลว่ามีโอกาสได้เงินเป็นระยะ ถ้าใครค้าขายจะขายดีหรือมีกำไรพิเศษหรือการติดต่อเจรจาต่อรองสำเร็จ ถ้าใครไม่ได้ค้าขาย ก็เป็นข้าวของเครื่องใช้นะฮะแต่เพื่อนๆรู้ไหมคนไม่ได้ค้าขายนะ บางทีเขาก็อาจจะทำงานอื่นนะฮะนอกเหนือจากงานการค้าขายบางคนทำงานประจำแล้วก็มี รับจ็อบรับงานพิเศษทั่วไปด้วย รับจ้างรับอะไรก็ว่ากันไปนะครับ อะไรก็ตามที่เพื่อนๆทำอยู่ครับเพราะว่าแต่ละคนเป็นราศีกันย์เหมือนกันแต่ว่ามีอาชีพที่แตกต่างกันถูกไหมฮะ เพื่อนๆว่าทุกราศี มีทุกอาชีพไหมมันมีนะหรืออาชีพแต่ละอาชีพนะมันมีทุกราศีอยู่ในนั้นถูกไหมฮะ ฉะนั้นคนราศีกันย์ครับไม่ว่าจะทำอาชีพอะไรแล้วแต่นะครับ มีโอกาสได้เงินพิเศษเข้านะครับ เพื่อนๆถ้ารับจ้างโอเคช่วงนี้อาจจะมีคนจ้างงานเราบ่อยขึ้นมี คนในบ้านซื้อข้าวของเครื่องใช้มาหรือมีโอกาสได้รางวัลบางคน มีเรียกว่าคนในบ้านคนในครอบครัวนะฮะช่วยเหลือดูแลแก้ปัญหาหรือซื้อข้าวของเครื่องใช้แทนเงินทองแล้วแต่นะครับแต่ละบ้านก็ มีการให้แตกต่างกัน หรือแต่ละท่าน บางคนรับงานนอกนะฮะก็โอกาสที่จะมีงานพิเศษมีและมีดวงดาวศุกร์นะฮะ คือความอุดมสมบูรณ์ครับฉะนั้นช่วงนี้เพื่อนๆจะมี ความอุดมสมบูรณ์นะครับในเรื่องของ การท่องเที่ยวอาหารการกินแล้วก็ได้ทรัพย์สินสิ่งของบางสิ่งบางอย่างแต่ไม่ใช่โอ้โหแบบต้องรวยล้นฟ้านะฮะหรือว่าอยู่ในช่วงที่เงินเข้าต่อเนื่องสบายแล้วไม่ครับ ถ้าเทียบกับเดือนก่อนๆก่อนๆอ่า เดือนนี้เงินหมุนเข้าได้ดีกว่า นึกออกนึกภาพไหมครับเพราะบางคนเราต้องนึกภาพนะบางที เราทำงานหาเช้ากินค่ำทำงานราชการ แล้วไม่ได้ไปคดโกงอะไรใคร แต่จะมีเงินเข้ามหาศาลเออมันแปลกนะถูกไหมอ่าแต่ว่าอาจจะเป็นแฟนช่วงนี้นะฮะซื้อข้าวของให้หรือ อาจจะมีเรื่องการให้ตังค์หรือบางทีเราอาจจะไปลงทุนเล็กๆน้อยๆได้ได้กำไร หรือบางทีเราอาจจะค้าขายเล็กๆน้อยๆแล้วมีกำไร หรือบางทีเราอาจจะโอ้โหสารพัดสารเพนะฮะช่องทางการเงินของแต่ละคนนะครับ ก็ถือว่าเป็นช่วงเดือนที่เด่น นะครับในเรื่องของ ทรัพย์สินทรัพย์ต่างๆและเรื่องของเงินทองบางขึ้นครับบางที เราอาจจะตังไม่ค่อยพอ แต่ฉันจะทำเรื่องกู้นะฮะหรือจะทำขอสินเชื่อนะฮะ อ่ะก็ได้สิครับมันก็มีกำไรพิเศษในช่วงนั้นนะฮะ ฉะนั้นแปลว่าโภคทรัพย์ ต่างๆมันมาได้หลายรูปแบบ เป็นเงิน เป็นทรัพย์สินสิ่งของ เป็นของกินก็ได้นะเออจริงๆดาวศุกร์ก็ของกินนะฮะแต่ผมเชื่อว่าเพื่อนๆ คง ถ้าเลือกได้นะฮะ โชคลาภหรือทรัพย์สินจะได้ ขอเป็นเงินดีกว่าเป็นของกินถูกไหมอ่าฉะนั้นมันก็มีโอกาสนะฮะแปลว่าถ้าเพื่อนๆมีช่องทางการเงิน อื่นใดที่นอกเหนือจากงานประจำที่เราทำอยู่ ลองหยิบจับขยับขยายทำดูนะ แต่เมื่อสักครู่นี้ที่บอกเรื่องของการกู้ยืมนะฮะถ้าเอกสารพร้อม หรือหลักฐานส่วนตัวพร้อมนะฮะต้องบอกว่าหลักฐานส่วนตัวพร้อมนะครับไม่ใช่บางคนแบบกู้จนเต็มปิบนะฮะ เต็มเปี่ยมทุก ประตูทุกอย่าง มันก็ยากถูกไหมครับ คือเราอาจจะต้องพร้อมด้วยเอกสารหลักฐาน ในส่วนของเราระดับหนึ่งก่อนถูกไหมครับ แล้วโอเค ทำมันห้าสิบห้าสิบอ่ะโอเค หลักฐานมีโอกาสได้นะ ลุ้นโชคลาภได้หรือเปล่าหรือว่ามีดวงไหมอ่านี่มี แต่ถ้าหลักฐานเอกสารทุกอย่างอย่างที่บอกฮะ บางคนกู้เต็มทุกจุดแล้วนะฮะจะไปกู้ก้อนใหญ่อีกโอ้โห ดวงดีแค่ไหน บางทีแบงค์เขาก็ ปิดดวงเราเหมือนกันนะเออฉะนั้นช่วงนี้เพื่อนๆครับ ถ้าเห็นช่องทางการเงินอื่นใด ที่เราเคยทำมาก่อนโอเคทำได้ทำ หรือถ้าเห็นช่องทางการงานนะครับหรือว่างานพิเศษนะฮะ ช่วงนี้ทำได้ทำ แล้วมันมีดาวพระศุกร์และดาวพุธเด่น คือปากวาจาเด่น พูดคุยอะไรเป็นเงินเป็นทองฉะนั้นถ้า เราจะ คุยเจรจาติดต่อต่อรอง ซื้อมาขายไปซื้อขายแลกเปลี่ยน หรือจะคุยกับผู้ใหญ่หัวหน้าผู้บัญชาลูกพี่รุ่นพี่ เรื่องสำคัญสำคัญที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของงานและผลประโยชน์ จะสำเร็จครับ ดาวเรื่องของ ชะตาโชคลาภมา ดาวเกี่ยวข้องกับเงินทองเด่น ดาวเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงจริงก็มีลุ้นนะฮะเพื่อนๆเผื่อมีโอกาสที่จะทำอะไรที่เกี่ยวกับเงินทองเกี่ยวกับโชคลาภ มีดวงสำเร็จนะฮะ โอเคนะเพื่อนๆครับ จะขอให้โชคดีครับจะว่าดาวมันเด่นเรื่องเงินและโภคทรัพย์ แต่ช่วงนี้จะทานเยอะนะฮะเริ่มมีลาภปากด้วยฉะนั้นระวังเรื่องของน้ำหนักตัวเบาด้วยนะ หรือว่าไปนะครับผมวงเล็บให้นิดนึงนะครับ ช่วงนี้ปากเป็นเอกเลขเป็นโทพูดคุยอะไรด้วยตัวเองหรือเกี่ยวข้องกับผลประโยชน์หรือว่า เจรจาไกล่เกลี่ยเจรจา ขอร้อง เจรจาขอความเมตตาขอเจรจาค่อยขอความช่วยเหลือหรือเจรจา ในเรื่องของ การคุยให้อีกฝั่งหนึ่ง ยอมเราหรือโน้มน้าวใจคน จะสำเร็จครับโชคดีครับเป็นกำลังใจนะครับสวัสดีครับ